มะนาวแบบนี้เลย อร่อยแบบอร่อยเลย มากินหมี่โคราชกันค่ะฉ่ำมาก
วันนี้เรากินเป็นผัดหมี่โคราชพร้อมซอสปรุงสำเร็จรูปตรารวงข้าว 99 ค่ะ เขาเป็นเส้นหมี่โคราชแท้ทำมาจากแป้งข้าวเจ้า 100% ซอสเข้มข้นเผ็ดแซ่บโดนใจ แถมยังมีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆ แค่เราเทซอสสำเร็จรูปลงกระทะขั้นตอนนี้ใครจะใส่เนื้อสัตว์อะไรก็ใส่ได้เลยนะคะ จากนั้นก็จะใส่น้ำเปล่า 350 ml พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะนำเส้นลงไปผัดเลยค่ะ ผัดจนเส้นสุกเราก็จะใส่ถั่วงอกแล้วก็ผักลงไป แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคนน่ากินมาก ไปกินกันค่ะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อร่อยแบบอร่อยเลยทุกคน น่ากินมากหมี่โคราชกุ้งสด มะนาวแบบนี้เลย ไปตามค่ะทุกคนเดี๋ยวแปะพิกัดไว้ให้นะคะ หมี่ผัดโคราชหนองหัวฟานคืออร่อยมาก